อะไม่ได้เน้นราคาที่ถูกที่สุดแต่เราเน้นของที่คุณภาพที่สุดอุปกรณ์ดีที่สุด สภาพของต้องดีที่สุดนะคะ ไม่เก่าเก็บ
อ่ะนะฮะยังคงถูกชาวโซเชียลเนี่ยนำเรื่องราวมาแชร์ต่อเนื่องครับสำหรับการไลฟ์ขายแบรนด์เนมมือสองนะครับของว่าที่คุณแม่ใบเตยอาร์สยามครับที่ก็ได้เปิดกรุโละของแบรนด์เนมมาขายในจำนวนมากเลยครับแต่ก็มีหลายกระแสออกมาบอกว่าของที่ขายเนี่ยราคาสูงไปหรือเปล่า หรือว่าคุณภาพเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับที่บอกหรือเปล่าครับแต่จากในไลฟ์เองเจ้าตัวก็ยืนยันนะครับบอกว่าสินค้าของตนเป็นของดีของแท้แน่นอน ซึ่งก็ทำให้แฮชแท็กใบเตยอาร์สยามขึ้นเทรนด์อีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็มีลูกค้าหลายรายได้ออกมาบอกนะครับบอกว่าสินค้าเนี่ยไม่มีคุณภาพก็มีออกมาพูดกันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยรายหนึ่งเนี่ยระบุว่าซื้อทั้งนาฬิกา Hermes แล้วก็เข็มขัดกุชชี่ราคารวมเกือบ 48,000 บาทครับแต่พอของได้มาสภาพอาจจะกลับไม่โอเคนะครับผ่านไปไม่ถึง 2 วันนาฬิกาไม่เดิน แล้วก็นำไปเช็คที่ร้านบอกว่าเป็นถ่านของปลอมด้วยตัวนาฬิกาเองก็มีรอยขนแมวเยอะแยะมากมายครับทั้งที่คุณใบเตยเนี่ยได้แจ้งในไลฟ์บอกว่าไม่ได้ใส่เลยสภาพ 100% ส่วนอีกคนก็บอกว่าตนซื้อนาฬิกา Apple Watch เนี่ยนะครับ Hermes ซีซั่น1ในราคา 49,000 บาท ซึ่งราคาจริงๆในตลาดแค่หลักพัน ส่วนสายที่ได้มาก็เป็นของปลอม จนมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเห็นกันยกใหญ่ครับ
ล่าสุดก็มีอีกเคสนะคะ ที่ผู้เสียหายบอกว่าตนซื้อทั้งนาฬิกาแล้วก็เข็มขัดมาในราคาที่สูงกว่ามือหนึ่งในช็อปเสียอีก คือก่อนหน้านี้เคยติดต่อไปที่ใบเตยเพื่อขอคืนเงิน แต่ไม่ได้รับการตอบกลับพอของมาส่งเห็นสภาพแบบนี้ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน และยื่นเรื่องร้องเรียนไปที่สคบเป็นที่เรียบร้อย ทีมข่าวก็ติดต่อไปยังดีเจแมนแต่ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้ ส่วนต้นสังกัดของใบเตยก็ชี้แจงว่าใบเตยทราบเรื่องแล้ว อยู่ในระหว่างปรึกษาทนายแล้วก็เตรียมที่จะออกมาโพสต์ชี้แจงด้วยตัวเองค่ะ